สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่พามาชมบรรยากาศนะครับบนยอดเขา นะครับ เรียกว่าเป็นเขาที่มีความสูงเป็นอันดับที่2นะฮะของอำเภอห้วยกระเจานะครับ วันนี้ก็วัน work from home ฮะหลังจากที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยแล้วนะฮะก็เลยมีโอกาสมารีแลกซ์นะฮะโดยการปีนเขา นี่นะฮะผมยืนอยู่ตรงนี้คือบริเวณหน้าผานะฮะโหนี่อันตรายมากนะครับน้องๆหนูๆทุกคนเห็นแล้วอย่าเอาเลียนแบบตามผมนะฮะอันนี้ต้องเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะฮะใครที่ไม่มีประสบการณ์ไม่มีความสามารถที่สำคัญไม่มีความกล้านะฮะอย่าได้เสี่ยงขึ้นมาบนภูเขานะฮะเพราะว่าหนึ่งนะครับมีอันตรายมากมายว่าจะเป็นงูนะครับสัตว์ต่างๆรวมถึงโอ้โหสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะฮะท่านต้องจุดธูปจุดเทียนบูชาเจ้าป่าเจ้าเขาด้วยนะฮะไม่ใช่อยู่ขึ้นมาได้นะอันนี้เล่าให้ฟังนะฮะนี่คือบรรยากาศนะผมเดินขึ้นมาได้ไงไม่รู้เนี่ยโอ้โหสูงมาก สูงมากๆเลยนะครับก็ขึ้นมาวันนี้เป็นยอดภูเขายอดลูกที่2นะฮะมาอยู่ห้วยกระเจาได้วันนี้ก็7 เดือนแล้วฮะ ขึ้นมาลูกที่2นั่นก็เขาแหลมฮะที่ท่านเห็นทุกท่านนะพี่ๆทุกน้องเห็นทุกคนนั่นคือเขาแหลมซึ่งผมจะไปพิชิตนะ ในโอกาสต่อไปนะครับให้ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่บนหน้าผา นะฮะแล้วก็โอ้โหบรรยากาศความงามนะฮะ เพื่อนๆฮะโอ้โหเป็นไงฮะบรรยากาศดีมากอยากให้มาเที่ยวห้วยกระเจานะนอกจากน้ำพุโซดาแล้วยังมีภูเขานะสวยงามมากมายนะครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะเชิญทุกๆคนนะเพื่อนๆทุกคนนะฮะ เนี่ยโอ้โหผม ไม่มีอะไรจะบรรยายฮะ มันเป็นความงามที่ซ่อนอยู่นี่เห็นไหม ถึงบอกว่าถ้าเรามีโอกาสนะฮะถ้าเราเหนื่อยล้านะจงเดินเข้าป่านะหรือถ้าเรามีความเบื่อเบื่อนะฮะในอะไรแล้วแต่เนี่ยนี่อยากให้มาพักผ่อนนะครับนี่คือ Amazing ห้วยกระเจาครับเพื่อนๆ